คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Way of the Qilin นะครับ มา รอบนี้มีเข้ามาที่ หนึ่งพัน นะครับ bet แรกจัดไปเลยครับ bet สามสิบ นะครับ มาลองดูซิว่ามันจะแตกมันจะลั่นให้เราหรือเปล่านะครับ รอบนี้ไม่แน่อาจจะมีซื้อฟรีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า free game มันลงยากจริงเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูสักไม้นะ วันนี้ก็ประกาศผลแล้วนะครับ ห้า รางวัลนะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าสนใจก็รีบเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าผมไม่ได้ติดธุระอะไรอาจจะเข้าไปสุ่มแจกเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวจบกิจกรรมรอบนี้ก็จะมีกิจกรรมรอบใหม่มาต่อนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ มาลุยต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ดูซิว่าทุน หนึ่งพัน นี้จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับโอ้โห ขาดแค่ scatter หนึ่งตัวนะท่านผู้ชม สิเพื่อน เออ ได้อยู่ครับ วายโผล่แบบนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมมา ต่อว่าว โอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับอุ๊ย โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เฮ้ย แม่งมาว่ะ เบสสามสิบนะครับ ลงไวไปหรือเปล่า โอ้โห ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะท่านผู้ชม บางทีลงไวแบบนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ <laughs> ไปลุ้นต่อเลยนะครับ รอบนี้แตกสัก สองสามพัน ก็ยังดีนะครับโอ้โห เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อน เกินไปหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้เน็ตผมกระตุกบ่อยนะท่านผู้ชม อาจจะเกี่ยวกับฝนตกด้วยแหละ สัญญาณมันอาจจะขาดขาดหายหายนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคสวย ต่อเว้า มาดิครับ เข้าลายผักกาดนะครับ สิบแถวสองเพื่อน โอ้โห ไม่เข้าลายให้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่ห้ารอบสุดท้ายนะครับ ยังได้ไม่ครึ่งหนึ่งของทุนเลยนะท่านผู้ชม เกมนี้เข้าฟรีถ้าคอมโบไหลดียิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะครับ เพราะว่าตัวคูณมันจะไหลให้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มาสองรอบสุดท้ายนะครับ แตกพันให้ชื่นใจหน่อยเพื่อน ได้เบ้า โอเคเข้าลายเคครับ มา ต่อวะ มาดิเพื่อน ขอเน้นๆหน่อย เน้นๆหนักๆ อื้อหือ เข้าลายผักกาดนะครับ คูณสิบเก้าได้มาที่ สองพันสองร้อย นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ ขาดสิบแถวสามนะครับ ไม่งั้นนี่ไปต่อได้อยู่นะ ไม่รันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่ สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวผมขอไปต่อสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ สองพันเก้าร้อย นะท่านผู้ชม ไปต่อไม่รู้ว่าจะลดลงหรือเปล่านะครับ ก็มีเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่เล่นได้แล้วได้กำไรปุ๊บนี้แนะนำให้ออกไปหาเกมใหม่เล่นต่อ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า บางทีเราไปต่อไม่รู้ว่า มันจะได้เพิ่มหรือว่าลดลงนะ ไป จัดเบ็ดร้อยแม่งเลยครับท่านผู้ชม ออโต้จัดไปครับ สามสิบ รอบนะ ดูซิว่าเบ็ดหนักมันจะมาหรือเปล่านะครับ โอเคสวย ต่อว่า โอ้โห ขาดผักกาดแถวสามนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ออโต้เหลือที่หกรอบสุดท้ายนะครับ มาเบ้า จัดหน่อยเพื่อน สาธุ ขอหน่อย scatter ยังมีลุ้นอยู่นะครับท่านผู้ชม เจอวายแบบนี้ผมว่าไม่แน่นะ โอเคสวย มาเบ้า แค่หนึ่งตัวเองนะครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ขอหนึ่งตัวแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ มา bet ตั้งหนึ่งร้อยนะครับ ดูซิว่าจะแตกหรือเปล่านะ มีตัวคูณหรือเปล่า วิสวย สวยครับท่านผู้ชม มีตัวคูณเพิ่มมาสองตัวนะครับ จัดไปครับ หมุนฟรีสิบรอบนะ รอบนี้ก็ขอให้แตกแบบหนักๆแล้วกันนะครับ ถ้าได้นี่ผมเลิกเลยนะ อุ้ยสวย ต่อนะเพื่อน โอ้โห รอบนี้ได้มาที่พันเจ็ดนะครับ เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้วินมาประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับ อุ้ย อื้อหือ เข้าลายเคจัดไปครับท่านผู้ชมคูณสิบหกนะครับ ได้มาที่ สองพันสี่ร้อย นะ โอ้โห แม่งไม่ไหลต่อว่ะ ถ้าคอมโบไหลต่อนี่ อื้อหือ สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม มารอบสุดท้ายแตกหมื่นหน่อยเพื่อน เออ จัดไปครับ เข้าลายเค ต่อเบ้าจังหวะนี้ โอ้โห ไป รวมยอดครับท่านผู้ชม รอบนี้ก็ได้มาที่ หกพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวเอาออโต้ให้หมดแล้วกันโอเคครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ไม่ขอไปต่อนะ ผมเอาทุนเข้ามา หนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ โอ้โห ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ท่านผู้ชมดีกว่าขาดทุนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ